เติมเกม Mecha Break ใช้แค่ UID หรือจะเติมผ่านบัตร Steam เลือกเติมได้เลยที่ Richmanshop ถูกคุ้มพร้อมโปรจัดเต็ม เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุดนาน 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richmanshop Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามและดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Mecha Break ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัว glider กันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง <laughs> พูดกันตรงๆเลยแบบบ้านๆเลยนะครับ glider เนี่ยมันจะต้องใช้ของในการ craft ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยที่ craft หนึ่งครั้งจะใช้เวลารอนาน บางอันเนี่ยรอแบบ 1 วัน 2 วันกันเลยนะครับ เป็นเวลาในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นด้วยความเข้าถึงยากของมันที่มัน craft ก็ต้องใช้ของเยอะ ใช้เวลาในชีวิตจริงก็เยอะใช้เงินก็เยอะ ไหนเราจะต้องมาติดชิ้นส่วนมันให้ครบอีกนะครับ ซึ่งเนี่ยต้องแบบใส่ part ให้ครบเพื่อที่จะสามารถใช้ glider ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็เอางี้ละกัน เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มันจะมี glider อะไรบ้าง แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เอาไปเล่นในเกมจริงนะครับ เพราะว่าถ้าตกขึ้นมาเนี่ยเสียดาย <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมาลองกันในห้องซ้อมเพื่อความสะดวกสบายแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า glider ของผมเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ part ครบนะครับ แต่ว่าเอามาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่ามานั่งดูเล่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้มาเดี๋ยวเราไปเข้าห้องซ้อมกันเลยครับ โอเค ผมก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือ sniper support suppression enhance แล้วก็ melee นะครับ เดี๋ยวเราเอามาดูทีละอันเลยแล้วกัน เริ่มต้นที่ sniper นะครับ โดยที่คร่าวๆก่อน เวลา glider มันมานะครับ เรากด E เพื่อขึ้นไปขี่แบบนี้ และจะมีหลอด stamina พิเศษขึ้นมาเห็นไหมครับผม โอเค สิ่งแรกที่คุณผู้ชมต้องรู้ก็คือ glider จะไม่กัน damage ให้เรานะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราโดนโจมตีเนี่ย ถ้ามันโดนตัวเราก็คือโดนตัวเราเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการอยู่บน glider ไม่ได้มีความปลอดภัยอะไรเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเอาเป้ามาสักอันหนึ่งผมขอเอาเป็น Aquila แล้วกันนะสำหรับ glider ตัวนี้นะครับก็ติด part ไม่ครบนะครับ มีของเล่นให้ประมาณนี้ เอาได้ผมให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับ ยิงธรรมดามันจะคล้ายๆกับของ Aquila นะครับเดี๋ยวยิงเป็นอย่างนี้เหมือนกับที่ Aquila ยิงได้นะครับ แล้วก็คลิกขวาคล้ายกับของ Aquila เลย เห็นไหมครับคล้ายกันมากเลย ประมาณนี้นะครับผม ขึ้นไปสูงๆชาร์จ นะครับมันจะคล้ายๆกับอาควิล่าเลยสังเกตไหมครับ โอเคทีนี้กดเลข3นะครับมันจะเปิดการชาร์จแบบนารุคามิแต่ข้อดีคือเราชาร์จจากข้างบนได้นะครับลองนะกด3ชาร์จ1 2 3 4แบบนี้แล้วก็ cooldown โคตรนาน25วินะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Glider Sniper นะครับมาลองใช้ดูจริงๆมันจะมีฟังก์ชันอื่นอีกนะครับเช่นพวกแบบ Multi Lock On หรืออะไรแบบนี้แต่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้ใส่มา <laughs> เพราะว่า เวลาจะซื้อมันต้องใช้เงิน cash ซื้อนะครับผมมองมันค่อนข้างเปลืองไป <laughs> โอเคมาดู Glider อันต่อไปกันดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น Glider Heal นะครับผม Glider Heal กดคลิกขวา จะมีโดรน heal คล้ายๆลูมิเน่นะครับแบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมเอาให้แบบเป็นโหมด heal แล้วกันนะ เป็นไทเซล่า คือมันก็ heal แรงเลยนะครับ heal ค่อนข้างโอเคเลยดูนะ มันจะปล่อยโดรน heal ไป โอเคสำหรับ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยจะทำให้ศัตรูไม่สามารถ lock on เราได้นะครับผมกดใช้ดูเลยแล้วกัน นี่ เวลาผมกดใช้นะครับมันจะคล้ายๆกับของเซเลนิตนะก็คือจะทำให้ศัตรูไม่สามารถ lock on เราได้ cooldown 60 วิคือโคตรนานโอเคแล้วก็ skill 3นะครับผม skill 3จะปล่อย โดรนออกมาแบบนี้ ซึ่งโดรนมันจะโจมตีใส่ ศัตรูให้อัตโนมัติแบบนี้ในระยะนะครับ ก็อยู่ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆก็ดูสะใจดี โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็คือ Support Glider นะครับอย่างที่บอกนะว่ายังใส่มาไม่ครบถ้าหากว่าใส่ครบน่าจะน่าเล่นกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันฮิวได้ก็จริงและ skill การ lock on ของมันเนี่ยผมว่ามัน cooldown นานไปหน่อย60วินาทีผมว่าแม่งแบบบ้าแล้ว <laughs> ปะ ต่อมานะครับผม Suppression Glider นะครับ Suppression Glider จะติดปืน Gatling แล้วก็จรวดนะครับผมเป็นไงมาลองดูนะครับ เป็น Gatling คล้ายๆกับของไทเซล่า โอ้โหไม่แรงแล้ว <laughs> กดเลขหนึ่งยิงจรวด โอ้ก็สะใจดี โอเคส่วนเลข3นะครับผม skill 3จะทำให้ reload แบบทันทีเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ กด3 reload ไวแล้วถ้ายิงจรวดล่ะ ไม่เกี่ยว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอามายิงให้ดู <laughs> แล้วก็คือเคลื่อนที่ช้าด้วย โอ้ย Glider ต่อไปเป็น ตัว Glider น่าจะเป็นจรวดนะครับอันนี้ โอเค อันนี้จะเป็น ปืนใหญ่ glider ปืนใหญ่ คลิกซ้าย ยิงจรวดคล้ายๆสเตโก คลิกขวา คลิกขวาจะแรงนะครับ โอเค ประมาณนี้ และ skill 3ผมชอบมาก skill ของสเตโกปุ๊บ เนี่ย อันนี้คือท่าของสเตโกเลยครับ ท่า3
Reloading.
เท่าที่ดูมาผมว่าผมชอบ glider อันนี้ที่สุดเลย มันแบบทำลายล้างเนี่ย มันเหมือนสเตโกแบบบินได้อันเนี้ย เนี่ย มันสะใจดิ <laughs> แต่นั่นแหละครับ กว่าเราจะได้ glider ที่แบบ แต่งเยอะแบบนี้ น่าจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มที่นานโคตรๆ <laughs> เพราะฉะนั้นผมเลยไม่อยากเอาไปเล่นเท่าไหร่อยากเก็บไว้เป็นสมบัติ <laughs> โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม melee glider เป็น glider ที่เอาไว้โจมตีใกล้นะครับ โอเค จังหวะนี้ขอเปลี่ยนศัตรูเป็นตัวตีใกล้ก่อน เอาเป็น อาบิล่าแล้วกันนะ เพราะเราเจอบ่อยในโหมดฟาร์มนะ โอเค อันนี้ติด part มาอันเดียวนะครับ มันคือการโจมตีธรรมดาแบบนี้ เห็นโจมตีง่อยๆแบบนี้นี่ตีแรงมากเลยนะครับผม มาลองกันนะ ดูดิ โคตรแรง
Not ready.
และด้วยความที่มันเป็น melee glider นะครับ จึงทำให้มันสามารถ dash ดาบได้ด้วยนะครับ ก็คือกดคลิกซ้ายหนึ่งที พุ่งไปแบบนี้ได้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ glider ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ มันไม่ได้ครบทุกอย่าง และผมก็จะสรุปตรงนี้เลย เกี่ยวกับเรื่อง glider นะครับ ผมมองว่ามันไม่คุ้มเลยที่จะเอา glider หรือจะสร้าง glider เพื่อเอาไปเล่น เพราะอะไรครับ การสร้าง glider หนึ่งอันใช้ทรัพยากรเยอะ ใช้เวลาในการสร้างเยอะ แล้วใช้ part เยอะอีกต่างหาก เพื่อที่จะได้ glider ที่สมบูรณ์1ตัวนึกออกใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากว่าคุณเอา glider เข้าไปเล่น คุณจะเป็นเป้านิ่ง เพราะอย่างที่ผมบอกว่า glider จะไม่กัน damage ให้เรา ถ้าหากว่าเราโดน snipe นารุยิง หรือว่าโดนตัวอะไรเข้ามา ฟันตายเนี่ย glider นั้นก็จะร่วง แล้วศัตรูก็สามารถเอาไปได้เลย ในมุมมองผมผมรู้สึกว่า glider เป็นสิ่งที่สร้างมาไม่คุ้มกับ การนำไปใช้เลย คือมันสร้างนานนะครับ มันสร้างนานแต่มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลย กลายเป็นว่าการที่เราเอา glider ไปเล่นเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกกดดันมากกว่าสนุกนั่นเอง เพราะว่าเรากลัวว่า glider มันจะตกนะครับ อย่างพวกแก๊ง glider ที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็ เอามาจากศัตรูแบบแทบทุกอันเลยนั่นเองนะครับผม คือผมเจอศัตรูในฉากเขาใช้ glider ผมก็เอากลับบ้าน ก็เลยเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูได้ ผมสร้างเองอยู่ไม่กี่อัน <laughs> สำหรับ glider นะครับ ก็ผมมองว่าก็ไม่แนะนำนะครับให้เอา glider ไปใช้ในเกม เพราะว่าถ้าหากว่าตกมามันจะเสียดายนะครับ แนะนำว่าถ้าหากว่าเจอของศัตรูก็เอาของศัตรูมาใช้แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาของเราไปเองไม่งั้นตอนตกมันจะเสียดาย เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรในการสร้างเยอะอย่างที่บอกนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเติมเกม Mecha Break ก็ฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับ ร้านเติมเกมที่ราคาถูก และสามารถเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถเติมเกมชั้นนำได้อีกหลายเกมเลยนะครับ ก็แวะเข้าไปโดยคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ